การสูญเสียความสมดุลในบางครั้ง เพราะความรักเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตที่สมดุล ทำไมความรักในบางครั้งถึงทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราสูญเสียความสมดุลในชีวิต ความรักมีบทบาทสำคัญที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่เพียงแต่สร้างความสุขและความอบอุ่นให้กับเรา แต่มันยังสามารถทำให้เรารู้สึกสูญเสียความสมดุลในบางครั้ง ความรักนั้นมีพลังที่สามารถทำให้โลกของเราหมุนไปอย่างรวดเร็ว และทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเราดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปในทันทีเมื่อเราตกหลุมรัก เรามักจะทุ่มเททุกสิ่ง ทุกอย่างที่เรามีให้กับคนที่เรารัก เราอาจใช้เวลามากขึ้นในการอยู่กับเขา คิดถึงเขา และทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้เขามีความสุข การทุ่มเทเช่นนี้ อาจทำให้เราละเลยสิ่งอื่นๆในชีวิต การสูญเสียความสมดุลในบางครั้ง เพราะความรักไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเสมอไป บางครั้งมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโต การที่เราสูญเสียความสมดุลในบางครั้งเพราะความรักเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีสีสันและมีความหมายมากขึ้น ขอให้ทุกคนเปิดใจรับความรัก ไม่ว่าจะทำให้เรารู้สึกสูญเสียความสมดุลในบางครั้งหรือไม่ เพราะในที่สุดความรักคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าและมีความหมายมากยิ่งขึ้น ก่อนจากกันไปนะครับ บอกลุงตี่นะครับว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO